มันยังเนื้อมันยังไม่แน่นมาก ยังผอมๆอยู่
นี่ดูทักษะการคุยด้วย
โอ้ไก่หนุ่มไก่เพิ่งหัดสู้ไก่อ่ะ
คุยเรื่องไก่ก่อน เดี๋ยวไปดูเก็บข้าวโพดให้ไก่
ฮะ
vlog นะอันนี้ถ่าย vlog นะครับผม
แต่พูดถึง มันก็ไม่ใหญ่มากนะ
ไม่ใหญ่มากกำลังดี252 25วัน25
แต่วันนั้นมันช่างมา25ไอตัวไหน ไอตัวที่เขาให้5,000อะ โอ้พอกันเลย แต่ไอตัวนั้นมันจะเสียเปรียบเตี้ยนิดนึงไอนี่ได้ร้อยนิดนึง แค่นั้นแหละ เสียแค่นั้นแหละ แต่ตัวพอกันเลย ฮะ พิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้พี่ส่งเบอร์มาส่งเบอร์มา
นี่
แล้วผมโทรเบอร์ เอาไงผมพิมพ์แชทไม่ได้แชทพี่อาร์มเถอะถ้างั้นอ่ะ เมียผมมีรหัสเฟซเลย ผมรู้เลยว่า ถ้าพิมพ์แชทเนี่ยจะบอกว่าอะไร
ว่า
จะให้งานจะให้งานจะให้งานเท่าไหร่นี่เนี่ยเชื่อแค่คำว่าพิมพ์แชทเนี่ย
<laughs> ไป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 
มา ก็บอกพูดไม่ได้มันดัง
พูดไม่ได้มันดังพิมพ์แชทนี่ แสดงว่าต้องมีอะไร เอ๊ะแน่มึงไม่ขอไก่แลกไก่เข้ามาสักตัวเอาลูกตะกอตะกอก็ เอามาไว้เลี้ยงโอ้โห
รอ
อ้าว
รอไก่เล่นได้เลยไม่ดีกว่าอย่างแกเนี่ย
อ้าว อ้าวหลับเลยหลับโอ้ยไม่น่ารักอะโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
มืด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 
มือเที่ยอะไร
หน้ามืดเลย
มึงอะลุกมึงนั่งยองๆเมื่อกี้แล้วก็ลุกอะนะ นั่นแหละถ้ามึงเป็นแบบนี้บ่อยๆนะเดี๋ยวมึงจะวูบเหมือนกูอะ
ไม่ได้กินข้าว
เนี่ยมึงจับกล้องถ่ายกูเนี่ยเดี๋ยวกูจะทำให้ดูอีรุ่นนู้นเป็นยังไงนี่ รุ่นนั้นนะกูนอนเปอยู่นะ พอกูนอนเปอยู่ใช่ไหมแล้วกูแบบว่าตอนนั้นใช้โทรศัพท์เครื่องซัมซุงแท็บ3อยู่ จับโทรศัพท์ขึ้นมาลุกปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยอย่างนี้เลยปับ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 กอดเสาเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยกอดแล้วก็กอดเสาเลยเฮ้ย
แกยังน้อย แกยังน้อย
พ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋านั่งอยู่ใกล้ๆนะ พ่อจ๋าแม่จ๋านั่งอยู่ใกล้แต่เขาไม่รู้ว่ากูหน้ามืดจะล้มอ่ะไอ้เหี้ยเกือบไปเลยสัตว์
ตัวยัง แค่นั้นยังน้อย ผม
ไปดิเก็บข้าวโพดดิ
นี่ลุกขึ้นมาปุ๊บนะเดินได้สองก้าวล้มเลย ล้มเลยแบบลาบเลยหัวทิ่มเลย
ไปดิอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งหูหน้าขาวเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแดดส่องหน้าขาวไปดิเก็บข้าวโพดไป
โอ้ไปซื้อของมาเถอะ
เออเก็บข้าวโพดสักหน่อยก่อนเอาไว้นั่นมันเร็ว
แกไม่เข้าใจแกเข้า
แป๊บ แป๊บเดียว อะไรเข้าใจอ่ะ
เข้าตอนแดดร้อนๆบางทีมึงอะ
ทำไม ทำไม
แฟนไม่มีอะไรไง ตอนแรกร้อนๆจะแจ้งไปเลยแต่เขากลับมาเก็บก็ได้มันไม่มี
แดดร้อนๆทำไมตำรวจตัวออกเลยแดดร้อนเนี่ย
ไม่มีอะตำรวจไหนออกแดดร้อนอ่ะอาจารย์
<laughs> โอ้โหเชื่อกูเถอะ
มันไม่หนีเราไปไหนหรอก
เออเดี๋ยวที่เนี่ยมาดูอันนี้ก่อนนี่ก็ แป๊บเดียวเนี่ยไอ้ชิบหายเนี่ย คุย
ลงนะคำว่าตำรวจอ่ะ
กูรู้แหม
เพราะ
ชิบหาย
ว่าเมียฉันติดตามแกอยู่
อะไรนะอะไรนะ
เมียฉันติดตามแกอยู่
ติดตามอะไร
ติดตามเพจแกดูทุกคลิปอ่ะ
ทำไมอะ ทำไมอะเนี่ย แกะข้าวโพดดิเดี๋ยวแกะดูดิมีไหม
เอาทำไมอ่ะ
ติดตามช่อง YouTube กูยังอะ
เมียฉันติดตามทุกอัน
เฮ้ยมีวะ
มีเด้
เนี่ยอย่างเงี้ยมีไหมอะลองดูดิไอสัตว์อะ
นี่ก็มี นี่ก็มี
เอามีไหมล่ะ
มีได้2 เม็ดอ่ะ
<laughs> ไอ้จังไร ไอ้เหี้ย2 เม็ด ให้ดูบ้านนู้นเปิดเพลงแล้วลงคลิปได้ติดลิขสิทธิ์ไว้เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร
นี่มา
โอ้ยมาเก็บเถอะ ยาก
เฮ้ยมีว่ะข้าวโพด
นี่ก็มีเนี่ยฝักเนี่ย
ไหน
นี่คือเข้าใจว่ามันไม่มีหรอกไอ้โดโดอย่างนั้นอ่ะ
เออ
มันจะเป็นฝักน้อยมันจะไม่ติด
เอาดิมึงก็เก็บดิไม่ไหว
ถ้าจะมีมันก็คือมี
มาเก็บเอาฝักนี้มา
ไอ้ต้นที่มันล้มอ่ะ
น่ะล้มๆน่ะล้มๆน่ะ
ล้มแล้วมันมีฝักอ่ะ
ล้มมันน่ะ
นั่นแหละไอ้ต้นล้มล้ม
หุยเกลื่อนเลยว่ะเฮ้ยเหี้ยเกลื่อนเลยเนี่ย เอาละได้เรื่องแล้วไอ้เหี้ย แล้วแกะง่ายด้วยดิเนี่ยร่อนง่ายด้วยนะ โอ้ยงั้นไม่เอาเหี้ยหวยทิ้งเถอะเอาให้มันขึ้นเองเถอะ
โอ้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูเดินหา
เออเดี๋ยวค่อยเดินหาว่าไป เดี๋ยวเราจะไปแมคโครกันก่อนนะครับไปทำการซื้อของมาไว้ที่ร้านยาดองเจ๊น้องนะ เฟอร์ไปฝากไปกดติดตามเพจ ไอ้ยาดองเจ๊น้องด้วยนะไป
บอกพ่อครัวพ่อครัว
โอเค อะไรนะ
พ่อครัว
พ่อครัวหวยละ
พ่อครัวกลับมาแล้วเนี่ย
นี่พ่อครัวเชฟเต้ยนะเออเชฟเต้ยถ้าใครติดตามช่อง YouTube นะ ถ้าใครติดตามช่อง YouTube จะรู้นะครับผมไอเชฟเต้ยนี่มันลงคลิปบ่อยนะครับตอนกลับมาบ้าน ตอนที่ทำงานอยู่กรุงเทพโอเค ยังไงเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันด้วยโอเคแค่นี้เนี่ย
มีหมวก
เฮ้ยขอท่า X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  หน่อย ว้าว
เหมือน